สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ
สวัสดีค่ะ
จะเปลี่ยนชื่อจากพุทธผนวดยาวมาเป็นปู่เจ้าสมิงพรายทวีทรัพย์นะครับ วันนี้มาทานข้าวด้วยกันครับ วันนี้รีวิวนะครับ น้ำพริกกุ้งเสียบของพี่ยานะครับ สั่งมาจาก
พี่ญาคนรุม
ภาคใต้ พี่ญาคนรุมนะครับนี่ครับ หน้าตานะครับ น่าทานนะครับ อร่อยครับ คู่กับไข่เจียวครับ น้ำพริกกุ้งเสียบต้องคู่กับไข่เจียวครับ อันนี้ ทางเหนือเขาเรียกแกงแคนะครับ แต่ผักหมดละ เอาหมูใส่เมื่อกี้
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้เจ้านางมาจวนกินข้าวแหมะ วันนี้มีหยัง
กุ้งแกตัวใหญ่จริงครับเนี่ยครับ
นี่เจ้า นี่เนอะ ผัดผักบุ้งไฟแดง น้ำพริกกุ้งเสียบ ก็ได้ทำเองนะเจ้า แล้วก็ไข่เจียว
มันไม่มีอะไรรองท้องเลยซื้อขนมปังรองท้องก่อน
อืม
นี่เจ้าคนมาซื้อขนม มากินข้าวด้วยกันเจ้า อืม แกงแคขาหมูค่ะ
ไม่ใช่เลยใช่ถั่วแดงถั่วแดงก็ได้รองท้องเดี๋ยวพรุ่งนี้กินยาเท่าไหร่ครับ
ห้าบาท
โอ้กินยาไม่มีอะไรรองท้องเลยเดี๋ยวกระเพาะทะลุ
อืม
อันนี้แกง แกงแคทางเหนือนะคะ แกงเขือ แกงแคขาหมู อร่อยมาก นี่ค่ะ
อร่อยครับ
แกงแคขาหมูเจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มีน้ำพริกกุ้งเสียบแต่เจ้านางเลือกมากินกุ้งเนาะ กินน้ำพริกได้แต่ไม่เอากุ้ง น้ำพริกกุ้งเสียบเจ้า นี่เจ้า เหมาะขนาดกินกับอันหยัง
ไม่ผิดหวังครับ สมราคาครับ
กินกับข้าวออเลิฟ ข้าวออเลิฟนี่นะพ่อแม่พี่น้อง
กิโลเท่าไหร่ครับ
คือสามร้อย
กิโลละสามร้อยครับ พี่ญาคนรุม เนี่ย ขออนุญาตใช้มือนะครับ ให้ดูกุ้งครับ
แล้ว
กุ้งแกตัวใหญ่จริงครับ นะ
เจ้านางกินก็ข้าวออเลิฟนะเจ้า ข้าวออเลิฟตีเจ้านางเกยเกยได้มาอู้ไว้นะเจ้าว่า อ่า เดี๋ยวนะเจ้าเนอะรอกำเอาข้าวออเลิฟออกมาก่อน นี่ค่ะ วันนี้เรามากินข้าว แล้วเรากินข้าวกับตรงนี้ข้าวออเลิฟของเรานะคะ ที่เราใช้เขากินทุกวันนะเจ้าหุงกินทุกวันเลย ข้าวนี่นะเจ้า อ่า ตอนนี้เราทำ YouTube ตัวนะคะ ก็ทั้งอู้ทั้งภาษาเหนือแล้วก็ภาษากลางนะเจ้า ข้าวนี่นะเจ้าลดน้ำตาลในเลือด ชามือชาเท้า อ่า คอเลสเตอรอลไขมันเบาหวาน ความดัน แล้วก็ อ่า น่าจะ อ่า โรคไทรอยด์นะเจ้า และหลายๆโรคที่บรรเทานะเจ้า ใช่ ขอใช้คำว่าเป็นการบรรเทานะเจ้า เจ้านางกินข้าวนี่ไปประมาณสี่ถุง สี่ถุงเนี่ยหนึ่งถุงผสมข้าวขาวได้สามกิโลนะเจ้า เพราะหลังจากที่เกยน้ำตาลมันขึ้น คือเจื้อ เจื้อบะหมี่ อ่า บรรพบุรุษไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ บรรพบุรุษ อ่า ไม่ได้เป็นเบาหวาน ตระกูลเราไม่เคยมีใครเป็นเบาหวาน มันเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ว่าเราอาจจะกิน อ่า น้ำตาลเยอะ กินผลไม้ที่มีรสหวาน มีผลไม้ที่เขากินไปแล้วหน้าทุเรียนกา อ่า ของหวานกา มันฮ้อนก็กินของหวานเข้าไป น้ำ อ่า ชากาแฟนี่คือเจ้านางบ่กินอยู่แล้วนะเจ้า แต่ส่วนมากจะกินผลไม้ ผลไม้มันมีรสหวาน ผลไม้มันมีรสหวานนะคะ มันทำให้น้ำตาลเราขึ้นได้นะคะ แล้วก็ผัดอะไรต่างๆ ไม่ต้องใส่น้ำตาล ถ้าใส่น้ำตาลมันก็จะ น้ำตาลมันก็จะขึ้น เพราะฉะนั้นเจ้านางเคยมีน้ำตาลสูงนะคะ จากที่ไม่เคยเป็นเลย แล้วตระกูลนะคะ กรรมพันธุ์เนี่ยไม่ได้เป็นเบาหวาน ไม่ได้เป็นเลยนะเจ้า แต่มันขึ้นมาจนถึง อ่า ร้อยห้าสิบค่ะ พอหลังจากกินอันนี้ไปสามถุง อันนี้เป็นถุงที่สี่ ยังไม่ได้แกะเลยนะเจ้า ปรากฏว่าไปเจาะเลือดวันตี เอ่อ ศุกร์ที่ผ่านมา ศุกร์ที่ผ่านมานะเจ้า ผลเลือดออกมาคือเหลือร้อยสิบสี่นะเจ้า คุณหมอว่าอู้ดีขนาดจากร้อยห้าสิบลดลงมา ก็เพราะเรากินข้าวนี่เจ้า เพราะฉะนั้นขอฝากพ่อแม่พี่น้องตัวสนใจนะเจ้า บ่ได้อยากขายนะเจ้า แต่ว่าอยากแนะนำให้กับ อ่า ท่านที่เป็นเบาหวานนะคะ เป็นความดันเป็นอะไรอย่างต่างๆ ลองมาหันมา หันมาบริโภค หันมาทานข้าวนะคะ ที่ลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ลดน้อยถอยลง ไม่ได้รักษา แต่ทำให้ลดน้อยถอยลงได้นะคะ ติดต่อมาได้นะเจ้ากับเจ้านางนะเจ้า เนาะ ว่าราคานี่เป็นราคา อ่า ที่เราซื้อขายกันคือใจสมาชิกนะเจ้า สองร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าอยากจะเป็นสมาชิกกับเจ้านางน้อยก็ยินดีนะเจ้า จะมีแหมราคาหนึ่งนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นขอ อ่า ฝากพ่อแม่พี่น้องตัวเองนะคะ ฮักสุขภาพตัวเก่า สุขภาพดีไม่มีขายนะเจ้า เราต้องรักษาตัวเองนะเจ้า เพราะฉะนั้นขอแนะนำนะจ๊ะ ข้าวออเลิศ มา มากินข้าวตัวกัน ตอนนี้กินน้ำพริก น้ำพริกมีอย่างนี้ พอดู อันละ น้ำพริกมี มีอย่างนี้ มีเม็ดมะม่วงตัวถั่วก็ช่วย ช่วยเฮาได้นะเจ้า กินถั่วเยอะๆ คนเป็นมะเร็งนะเจ้า นี่ คนที่กินถั่ว อืม มา กับ ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งค่ะ อืม มา กินน้ำพริกก็ต้องมีไข่เจียว กินน้ำพริกก็ต้องมีไข่เจียวเลยแล้ว อร่อยค่ะ
มีรสชาติเผ็ดๆหวานๆนะครับ น้ำพริกกุ้งเสียบ อร่อยฮะ
มากินข้าวด้วยกันเจ้าอยู่ใกล้ๆนี่มากินข้าวด้วยกันแล้วเจ้านางกำลังกินข้าวอยู่ ใครสนใจข้าวอ่ะ ติดต่อมาได้เลยนะเจ้า เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้ตัวเองนะเจ้าเนอะติดต่อมาได้เจ้า ตอนนี้แนะนำคนเอาไปกิน เปิ่นกินแล้วดี เปิ่นบอกตอบรับมาจัดดีเลยเจ้า เจ้านางขอกินข้าวกันเนอะ จะได้ก็ ถ้าสนใจ เข้าอเลิศติดต่อเจ้านางมาได้นะเจ้า สวัสดีเจ้าอร่อยมากเลยค่ะ น้ำพริกพี่ญาคนลุมนะคะ เราสั่งมาจากในเพจนะคะ ใครสนใจก็สั่งพี่ญาได้เลยนะคะ
อร่อยครับ
นี่เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะแต่ว่ามันอร่อยจริงๆ
ไม่ได้โฆษณาไม่ได้นะ สั่งมากินแล้วก็เลยรีวิวให้พี่เข้าไป อร่อยจริงครับ
อร่อยมากค่ะ
ไม่โกหกครับกุ้งเขาตัวใหญ่จริงครับ เยอะด้วยฮะ ไม่ใช่มีแค่ตัวสองตัว เยอะ
นี่ค่ะ ครึ่งกิโล
นะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ครึ่งกิโลนะคะ แต่ค่าขนส่งเราส่งเองนะคะ
เนี่ยนะครับ
เราส่งเอง เราต้องเสียค่าส่งเองนะคะ
พี่ญาคนลุมครับ นะฮะ
เราไม่ได้โฆษณาให้เขาค่ะ
สุดยอดครับ
แต่ว่าความที่เราเป็นแม่ค้าด้วยกันน่ะนะคะ
คือ อร่อยแล้วบอกต่อครับไม่ได้ไม่ไม่ได้ค่าโฆษณาไม่อะไรครับ
เราก็เลยบอกต่อ
อร่อยแล้วบอกต่อครับ
นี่ค่ะ
ดีจริง
ถุงนี้ถุงครึ่งกิโล นี่เราเอาออกไปแล้วครึ่งนึงนะคะ เยอะมาก กุ้งตัวใหญ่ๆ วันนี้
น้ำพริกกุ้งเสียบนี่จะมีรสชาติออกหวานๆเผ็ดๆนะครับ
วันนี้ตอนเย็นๆน่ะนะคะ ปู่ ปู่จะ ปู่เจ้าสมิงพรายกับเจ้านางน้อยจะเดินทางไปรีวิว รีวิว เอ่อ ทุ่งบัวตองอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าวันนั้นเราไม่ได้อยู่ตอนกลางคืน แต่วันนี้เราจะไปถ่ายรูปแสงสีเสียง ให้กับ เอฟ ซี ให้ได้รับชมกันนะคะ ว่าที่แม่เมาะที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางของเราน่าเที่ยวขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ถ้า เอฟ ซี อยากมาเที่ยวมาได้เลยนะคะ ดอกสวยงามไม่ต้องไปถึงแม่ฮ่องสอนเลยค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ เราจะไป วันนี้เจ้านางก็เปิดร้านตามปกติ แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกัน นะคะ เราจะไปเที่ยวพักผ่อน เราเพิ่งทำ YouTube อะค่ะ
ปวดฟันนิดหน่อยนะครับเลยกินแบบไม่
เราเพิ่งทำ YouTube
ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
นะคะ แล้วก็ ขอ
นะขอกำลังใจนะครับช่วย
ขอกำลังใจ เอฟ ซีช่วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ค่ะ
ให้ด้วยนะครับเพราะว่า
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจที่เราจะไปทำ เอ่อ ภารกิจนี้ไปทำ เอ่อ ไลฟ์ ให้กับ เอฟ ซี ได้ชมว่าที่ไหนมีที่ท่องเที่ยวสวยงาม แล้วก็อาหารอร่อยนะคะ แต่ร้านเจ้านางก็อร่อยนะคะ ร้านเจ้านาง ขึ้นชื่อค่ะ ที่ลำปาง ผัดไทยโคราชค่ะ
ผัดไทยโคราชที่ร้านนี่ อร่อยครับ สูตรเราไม่ได้เลียนแบบใครนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะชิมอยากจะทานหรืออยู่ใกล้ๆในลำปางนะครับ ที่ติดตามหรือว่าได้รับชมคลิปนะครับ
หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้ แวะเวียนดูใน
ถ้ามาเที่ยวลำปางได้ดูคลิปนี้อยากจะมาลองชิมผัดไทยโคราชดูก็เชิญได้นะครับ
หาดูใน Google Map ค่ะ แต่ร้านเราเป็นร้านเล็กๆนะคะ ตั้งโต๊ะได้สาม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 โต๊ะสามชุด
ไม่ใช่ร้านหรูหรานะครับ ร้านเล็กๆริมทางครับ
นะคะ เป็นร้านอาหารข้างข้างข้างถนนเนี่ย แต่ก็เป็นร้านนะนะคะ ไม่ได้เป็นเพิงนะคะ แต่ว่าหาดูใน Google Map ได้นะคะ มี อ่า มีแผนที่ แล้วมีเบอร์โทรพร้อมนะคะ ถ้ามาในพักในลำปาง มาไม่ถูกนะคะ สั่งใน อ่า Food Panda หรือ Grab Food ได้นะคะ ชื่อร้านเจ้านางน้อยผัดไทยโคราชอาหารตามสั่งค่ะ อร่อย
หรือบางท่านอาจจะสงสัยว่าเออ อยู่ลำปางทำไมชื่อผัดไทยโคราช ผมเป็นคนโคราชนะครับ ลูกหลานโคราชนะครับ ปู่ย่าตายายคนโคราชนะครับ ปัจจุบันก็ เอ่อ ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ
แล้วตอนนี้มาได้ตอนนี้มาอยู่เหนือเพราะอะไร
แล้วก็อาจจะ อาจจะ ครับมาอยู่เหนือนี่ก็เพราะว่า ไม่มีอะไรครับ กับข้าวอร่อย
เอาแล้วไม่มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไร เขาบอกไม่มีอะไร มี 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 มีภรรยาเป็นคนไหน
<laughs> เป็นคนลำปางครับ
สวยไหม
<laughs> ไม่สวยดูเอาเองครับ
<laughs> ดูเขาตอบ ดูเขาตอบนะคะ
ก่อนนี้ใช้ชื่อผู้เฒ่าหนวดยาวนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะจากผู้เฒ่าหนวดยาวมาเป็นชื่อองค์ของตัวเองเลยนะครับ นะ
ที่เราปฏิบัติ
เป็น ที่เราปฏิบัติทุกวันนี้นะครับ ก็คือมีปู่ตาไฟกับปู่เจ้าสมิงพราย แล้วก็อีกหลายๆองค์มาอยู่
ให้เรา
ให้เราได้ปฏิบัติให้เราได้นับถือศรัทธาในองค์ของท่านนะครับ
นับถือและปฏิบัติ
ในญาณของท่านนะครับ ก็เลยเปลี่ยนจากปู่หนวดยาวมาเป็นใช้ชื่อองค์เลยนะครับ เป็นปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
เราก็ได้ขออนุญาตแล้ว
ก็ได้จุดธูปขออนุญาตปู่แล้วนะครับ นะ ก็บางท่านอาจจะสงสัยอาจจะงงเอ๊ะว่าจากปู่หนวดยาวมาใส่เป็นปู่เจ้าสมิงพรายเออเป็นยังไงทำไมถึงมาใส่ชื่อปู่เจ้าสมิงพรายอะไรเงี้ยนะแอบอ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้แอบอ้างนะครับ
ค่ะ
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
มาค่ะ
Subscribe ด้วยนะครับ
แกงแค แกงแคทางเหนืออร่อยมากเลยนะคะ
ต่อจานที่สองครับกับข้าวไม่อร่อยฮะ
เอ่อ กับข้าวทางเหนือนี่คือ
ไม่อร่อยครับตอนนี้น้ำหนักแปดสิบแล้วครับจากหกสิบครับ
ภรรยาทำอาหารอร่อย แกงแคทางเหนืออร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> นะ
เชียวชวนชิม มาที่นี่ มาที่นี่บอกเจ้านาง เจ้านางทำอาหารเหนือให้ ให้ได้ทานหน่อยได้ไหม ยินดีนะคะ อร่อยแซ่บ อร่อยแม่อร่อยดูหุ่นค่ะ เมื่อก่อนมามีตัวนิดเดียว ตอนนี้แค่นี้
เมื่อก่อนน้ำหนัก
อ้วนมาก
ห้าสิบเก้าไม่เกินหกสิบห้าฮะตอนนี้แปดสิบครับ <laughs> กินดีอยู่ดีเมียเลี้ยงดีครับ <laughs> สมัยก่อนขับรถล่องนะครับ ลำปางนี้ผมไม่เคยแวะเลยครับ ขับผ่านไปเชียงใหม่เชียงรายอย่างเดียวครับ ทุกวันนี้จอด จอดสนิทเลยครับที่ลำปางครับ <laughs>
ติดถนนนะคะ จะดังหน่อย เพราะว่า รถวิ่งเยอะ
ธรรมดาครับบ้านติดถนนครับ เสียงรถเอ่อเสียงรถเสียง เอฟเฟกต์ข้างๆก็ธรรมดา ว่ากันไปฮะเราไปห้ามเขาไม่ได้
อืม
<laughs> รถห้ามวิ่งจะอัดวิดีโออะไรไม่ห้ามเราไปห้ามไม่ได้
อร่อยค่ะ อืม
กินกับผัดผักบุ้งก็อร่อยนะครับกุ้งเสียบนะ
แกงแคสุดยอด
เนี่ยกุ้งนะแกใส่กุ้งเยอะจริงๆครับไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ย ผมกินไปก็หลายตัวแล้วตอนนี้เหลือในในถ้วยนี้ก็อีกหลายตัวครับ
อยู่ในนี้ต้องเยอะ
นะบางเจ้าที่มีแค่โรยหน้านี้นิดหน่อยนะ แต่ของพี่ญาคนรุมนี่ แค่สองโป้งเลยครับ
เราก็เรียกตามเขาอะเนาะความจริงเขาอายุน้อยอยู่เลย
นะครับ ที่ อะไรนะเอิร์ธ
เขาขายอยู่ที่ในกรุงเทพอะ ไม่รู้ขายตรงไหนอะ
เอิร์ธสดชื่นรีวิวใช่ไหม นะที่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 เอิร์ธสดชื่นไป
เอิร์ธ
เอิร์ธนะฮะเอิร์ธเอิร์ธ เอิร์ธสดชื่นนะ ที่เขาไปรีวิวนะเราก็เลยเห็นเขารีวิวในเอ่อ เพจของเขานะเพจ
เอิร์ธ
Facebook นะครับ เขารีวิวใน ใน Facebook เราก็เห็นแล้วก็สีสันหน้าตาคงจะอร่อยไหมอะไรเงี้ยนะคิด ก็เลยสั่งครับ มาครึ่งกิโลครับ
อร่อยมากค่ะ
สม สมคำล่ำลือครับ พี่เขาใส่เม็ดมะม่วงด้วยนะครับ ขออนุญาตนะหยิบเม็ดมะม่วงให้ดูครับ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ปกติที่เราซื้อกินนะไม่มีเม็ดมะม่วงนะ
ไม่มีครับ แล้วก็กุ้งก็ ใช้กุ้งตัวเล็ก
เล็กๆบางทีไม่เห็นกุ้งด้วยซ้ำเห็นแต่กระเทียม แต่นี่กุ้งตัว
บางเจ้าก็ใส่
เบลอเบล่า
กระเทียมเยอะแล้วก็หวานก็มีแต่กุ้งไม่ ไม่มีความอร่อยฮะมันหวาน อันนี้ยังมีหวานมีเผ็ด รวมกันแล้วก็กุ้งตัวใหญ่
อันนี้เขาไม่หวงสูตรเลยนะคะ
เขาไม่หวงสูตรนะครับ เข้าเข้า
เข้าไปดูได้เลยนะในเพจของพี่ญาคนรุม
อ่า
อันนี้ดีใจจะได้ไปเที่ยว
หรือท่านใดที่มีสินค้าอยากจะให้เรา
กินข้าวเยอะๆ
รีวิวให้ก็ติดต่อมาได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ เราจะฝากเบอร์โทรไว้หลังคลิปนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวต่อ
ไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปถ่ายทำ ทุ่งบัวตองนะคะ แสงสีตอนเย็นตอนค่ำ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะใส่เบอร์โทรไว้ใน ใต้คลิปนะครับ ถ้าสนใจติดต่อให้รีวิวโฆษณาสินค้าก็ติดต่อโทรมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ